สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเอาใจใส่แซบอีกแล้วค่ะ กับเมนูพล่าเนื้อย่าง รสชาติจัดจ้านแซ่บซีดมากค่ะ ขอบอกเลยนะว่าถึงเครื่องถึงใจ เข้าปากแต่ละคำคือแสงออกปากไปเลยไม่รอช้าไปดูนางทำที่ครัวกันเลยค่ะ เริ่มจากนำใบมะกรูดที่ล้างทำความสะอาดแล้วมาเด็ดเอาก้านออก เราใช้แค่ส่วนใบนะคะ จากนั้นนำใบมาม้วนซ้อนกัน แล้วก็ใช้มีดค่อยๆซอยให้เป็นเส้นๆ เล็กๆ ได้เลยค่ะ กลิ่นของใบมะกรูดเนี่ยจะชัดมากขึ้น เรียบร้อยแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ต่อไปค่ะนำใบสาระแหน่ที่ล้างเรียบร้อยแล้วมาเด็ด ใบสาระแหน่เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบเลยค่ะ ที่เพิ่มความหอมให้กับเมนูของเรา จากนั้นนำมะเขือเปราะที่เราได้ล้างเรียบร้อยแล้วมาหั่นเอาหัวออก แล้วก็หั่นแบ่งครึ่ง ต่อไปค่อยๆ หั่นสไลด์ให้เป็นแผ่น ไม่ต้องหนาและก็บางจนเกินไปนะ กะขนาดให้กำลังพอดี เรียบร้อยแล้วก็นำไปพักแช่น้ำไว้ก่อนค่ะ เพื่อไม่ให้มะเขือของเราดำ ต่อมาค่ะนำตะไคร้มาซอย กลิ่นของตะไคร้ก็ค่อนข้างเฉพาะตัวและก็หอมมาก พล่าของเราจะขาดตะไคร้ไปไม่ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน มาที่พระเอกของเราเลยค่ะนำเนื้อติดมันมาปรุงรสด้วยเกลือ โรยลงไปได้เลยค่ะ ตามด้วยพริกไทยป่น ใส่ลงไปได้ตามใจชอบเลยนะ เรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มย่างเนื้อของเรากัน ตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป แล้วก็ตามด้วยเนื้อของเราค่ะนำลงไปจี่ให้แต่ละด้านเนี่ยไม่ต้องนานมาก เอาแค่สีพอสวยค่ะ แล้วก็น่ารับประทาน จากนั้นก็คอยพลิกกลับด้านให้สุก และก็มีสีสวยทั้งสองด้าน ทอดไปสักระยะก็ปิดเตาเตรียมตัวหั่นเนื้อกันต่อได้เลยค่ะนำเนื้อที่เราได้ย่างแล้วก็พักไว้มาหั่นค่ะ สีข้างในชมพูสวยน่าทานมาก เห็นแค่นี้เจ๊หมูก็น้ำลายสอแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วเราไปเริ่มทำพล่าเนื้อกันรอใส่น้ำกระเทียมดองลงในชาม ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงนัว พริกป่น บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวลงไปค่ะ จากนั้นคนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดี แล้วก็ตามด้วยเนื้อที่เราได้หั่นไว้ค่ะใส่ลงไปได้เลย ตามด้วยตะไคร้ มะเขือเปราะ ใบมะกรูด หอมแดง และก็พริกแดงที่เราได้หั่นเตรียมไว้ค่ะใส่ลงไปได้เลย จากนั้นคลุกเคล้าให้ส่วนผสมในชามเข้ากัน ปิดท้ายด้วยใบสะระแหน่ใส่ลงไปเลยค่ะ คลุกเคล้าอีกสักรอบให้ทุกอย่างเข้ากัน เรียบร้อยแล้วก็ตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูพล่าเนื้อย่าง เนื้อนุ่มสุกกำลังพอดี ไม่เหนียวเลยนะ รสชาติพล่าก็แซ่บถึงใจ อร่อยรสแน่นอนค่ะทุกคนเจ๊หมูรับรอง ใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทางจับยวนผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทาง inbox page หรือ add ไลน์ ID @หมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ